เริ่มแล้วเริ่มแล้ว หาก่อน
บักลา พ่อห้อง
ตอนนั้นไม่ทุกคน
แล้วบอกยังค่ะ
เลขหน้าสามตัวเลข
พ่อให้เอาไปลงของไง ให้เฉพาะสายบุญพ่อเท่านั้น
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
อะไร แตกยัง
ห้าเก้า
แป ดห้าเก้า แปดห้า
มาแล้วหาเก้า
ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปดห้าเก้า ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
แม่
ยังมามัดไว้ตั้งหนาอยู่เปลี่ยนหา วนเป็นสามหาเก้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ว่าเลขสามก็เลขแปดคือกันเนาะแปดห้าเก้า แปดเจ็ดศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ถ่ายถ่ายก็หา
คือปีนี้สามตัวหนานี่ก็ถือยากยาก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่หลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
เป็นบอก
ครั้งสุดท้ายค่ะ
โอ้ยหนึ่งสี่นะวัน ก็ถือเพียงยาก
แปดห้าหนึ่งแปดห้าเก้า
ไปเรื่อย
เฮ้ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน แปดห้าเก้าเก้าแปดห้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลข
อันนี้ออกได้ก็บ่มีประโยชน์
ที่ออก
เออ
ถือยากนะลอตเตอรี่บ่
สองแปดเก้า สองแปดเก้าฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสองแปดเก้า
อันนี้ก็แม่ได้ เลขกันอายุแม่ตะเคียน
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาทค่ะ
ไป
ตัวเดียวกันเนาะ ถ้ารุ่นเลขท้าย เพราะว่าอันนี้ถ้ามันตื่นเต้นอยู่
อันนี้อันนี้สาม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 ตัวท้าย
สลับกัน เข้าแปดสองอันนี้สองแปด
ถึงยากเกิน
เออเออยากอยู่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
แม่ แม่ในชีวิตได้แต่ซื้อซ้ำนี่
กระเป๋าอ้วนนั่น
เออในชีวิตเลยปกติหอบเอาเดี๋ยวนี้บ่มีเงินเลยค่ะ
เออเนี่ยก็ได้หอบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
แม่บ่ว่า
เอาแม่ก็มาตรวจ
แต่เห็นมันมีหน่อยๆ
เอ้ยก็มันถือจะแม่
ได้หอบ
โอ้ยสี่แปดสาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เอียง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่
สองแปดเก้าก็มี
สองแปดเก้า
และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
ให้มันถูกเด้อ เลขท้ายตัวเนี้ย สองแปดก็ไปสองเก้า
เก้า
เลขท้ายสาม คนที่รู้จักตอนตรวจตรวจว่าเดี๋ยวคนรู้แล้วก็บ่ตรวจ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
เจ็ดสาม
สี่ หนึ่งสาม
อ่า
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามฟังอีกครั้งค่ะ
สี่หนึ่งสามเดียว
สี่หนึ่งสาม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
มีแต่หนึ่งสองละพอเอ
โอ้ยใครจะซื้
เลขที่
้ย
อมาซื้อแต่หนึ่งสี่ได้ชัด
ออกสี่ หนึ่งสาม
อืมหนึ่งสี่หนึ่งสาม
เออ
บ่เอาหนึ่งสี่หนึ่งห้า ออกอีกแล้ว
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
อันนี้ก็ ค่ะ เออ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
คนซื้อหลายๆนี่นะว่ามีรางวัล
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ใช่สามตัวมันมี
มันบ่ยากหรอกแม่พูดถึงว่ายังสมมติว่าสมพรไปแล้วก็ส่งเขากับสมพรโอนมาทั้งแม่แม่เฮ็ด
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ว่านะ
เลข
ถ้ามันได้หลายก็ค่ะ
ที่ออก
ยังห้าศูนย์แปด
ห้า ศูนย์
ว้าว
เอาห้าศูนย์แปดพูดแล้วนะ
ได้บ่ล่ะ
พศสองพันห้าร้อยแปดซื้อได้มาเนาะวันเนี้ย
ได้บ่เนาะบัดนี้
ศูนย์
ไอเอกก็ได้อยู่ดอก
เดี๋ยวจะติดตัวพศสองพันห้าร้อยแปด
รางวัลเลขท้ายสามตัว
โอ้ ยสองพันห้าร้อยแปด
แล้วสองครั้งค่ะ
โอ้ยฟังกันซื่อๆ
เอาวันนี้จะออกแปดหาวันนี้
ครั้ง
โอ้ยสิออกแปดหา
เงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
เดี๋ยวแย่งกันเลยก่อนมันเลย
แยกไปในสมพรมือนั้นแล้ว
โอ้ ยสองพันห้าร้อยแปดเอาสมพรซื้อบ่เหรอ
อันผมไปเอาก่อนเดี๋ยวมันมีมันมี
ก็แบวกวน
มันต้องมี
อุปกรณ์ออกรางวัล
สองพันห้าร้อยแปด
มันมีหาขึ้นมาด้วยกัน
มีคนถือเยอะ
เนี่ยหาศูนย์แปดก็
แม่ไปหาซื้ออยู่จังหวัดเลยแล้วหาแปด
เอาแม่
ได้ได้ได้บ่ล่ะแม่ได้บ่
เดี๋ยวว่าตรวจยังว่า
เอาแม่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
แม่ศูนย์แปดนี่เอา
สี่ จะใช้อุปกรณ์
ซื้ออยู่แต่ว่า
หลักที่สองและหลักที่สี่
นี่นี่ว่าเอกมันได้เด้สองพันห้าร้อย
ผู้ที่จะทำการออกรางวัล
เนี่ยเนี่ยพศสมพรเนี่ย
ยังไงอยู่พศ
สองพันห้าร้อยแปด
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ว้าว
พศ
ธนชนสุทธ
ห้าสิบเจ็ดปี
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดปี
พอห้าสิบเจ็ดปีมาหนึ่งหายแล้วพอ
สิบนะคะได้แก่ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะนางสาวพันกนกศรีสมศักดิ์ผู้อำนวยการสำนัก
ไอ้บ้าน
ตรวจสอบการเงิน
ห้าเจ็ดได้หลายบ่
ที่สิบสามค่ะ
หาเกียรติเยอะไม่ไปว่า
แล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เออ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 
ไม่เต้น เตรียมตัวพี่น้อง ที่ยังติดไว้ดีว่าเก่าสุดละ
พอมาลงใส่กับพวกบิว
เปิดมาลงใจกับพวกบิวแต่พอ
เก่าสุดเริ่มเก่า
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ขาเข็ม
เลขที่ออก
ห้า ห้าแปด
ห้าแปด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 
เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบ
โอ้เถือกเต็มเลยไหมท่านเถือก
หากจำหน่ายไม่หมดนะคะจะเปิดให้ทำรายการจองรอบที่สองในเวลา
เต็มเต็มเลยพี่น้องวันนี้
เนี่ยละแม่ห้าออกสิบห้า
นาฬิกาค่ะ
โอ้ยหาแปดก็ได้น้อยเดียว
โอ้ยผมเลยผมเต็มเต็มเลยผมเนี่ย
ไปเบาแม่ตะเคียนไปไปแม่ตะเคียนไปเพ้นอยู่แปดหาต้นเนาะ
นี่แม่ซี่เนาะมื่อนั้นนะผมเนี่ยเอาลงไปคนมึง คนมึงเกือบสองหมื่นพุ่นอ่ะ
กรรมการ
โอ้เอ็
โอ้ยคักไปยัง
ได้ได้ได้ทำบุญแล้วได้ทำบุญ
ถ้าไปฮอดคุณถือยี่หลี
คุ้มครองสิทธิและเสรี
ป่านมาคุณ
ใจว่าจะได้ไหม
เต็มเต็ม
แม่ก็ไม่ได้ซื้อไว้
ไปเมื่อไหร่มาซื้อ
หาแปด
สองค่ะ
ออกแค่ออกแดงเลยแต่ว่ามีความหมายด้วยกันออกกี่ดี
สำนักงาน
อ๋อแต่ก็ว่าผู้ว่าที่ได้ไปล่ำ
เออเดี๋ยวไปรับอยู่หันนี่ดีเลย
เอาแม่แล้วไปพูดไป
เออ
ป้าไปใช้แม่ขยี้มาทหาร
ไปหาแปดบ่มีเอาว่า
เต็มเต็ม
งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย
อ๋อซอยเพิ่มไปเด้อพอเด้อลูกตายเด้อ
ที่ออก
อ๋อซอยซอยแม่หอไปเนี่ยอันนี้ซอยแม่สุพรเนี่ยป่ะเนี่ย
สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า
เฮ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหายแล้วอ้าวได้หมดเลย เรียกมาเลยเข้าหมดเลยเข้าหมดเลย เต็มเต็มโอ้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  อ้าวสุดยอด เฮ้ยประพันธ์เนื่องเก่าเนื่องใหม่อีเหลีย เต็มเต็ม เออ เออ เต็มเต็มพี่น้องครับ